สวัสดีค่ะพบกับช่อง WoonYNC กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาบ้านเพื่อน ก็แบบ ไม่ได้มาครั้งแรกหรอกมาบ่อยแล้ว ก็คือมาบ้านเพื่อนนะคะ เราก็แบบ เอาแบบมาเล่นอะไรเงี้ย ตอนนี้ยังไม่เปิดเทอมก็คือ <gasps> แมว แกฉันเจอแมว แกฉันเจอแมว เอาไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อมันไปแล้วอ่ะ เมื่อกี้มันอยู่ตรงเนี้ย แมวน้อยด้วย น่ารักจัง สวัสดีทุกคนบนโลกเฮ้ย
ผ่านให้ตรง
หน้าเขียวมาก เพราะว่าแบบห้องเป็น
ที่ผ่านแต่ไม่มีใบแก้ศูนย์
สีเขียวก็เลยแบบเขียวไปหมด ต้นไม้ก็เขียว คือแบบรักธรรมชาติมากเลยนะ นี่นะคะทุกคน เรามานั่งวอล์กกันอยู่หน้าโต๊ะอีกแล้ว ในแฟ้มนี่มีอะไรบ้างอะ
พวกงาน
โห ลายมือสวยดีนะ ทันตแพทย์ด้วย
เนาะก็ตอนนั้นมันทันตแพทย์แต่ตอนเนี้ย นักอสังหาริมทรัพย์
ชอบนะทันตะ การทำฟันนะ
Yes.
ตอนนี้อีฉันก็ยังไม่รู้
โอมิโก้ไหม
ฮะ
โอมิโก้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวอุปกรณ์การเรียนกันนะคะ แต่ไม่ใช่ของเรา วิไก่ ดอก
เอาไม่ทำคลิปแล้วเหรอ
ดีอ่ะ ไม่ทำเราขี้เกียจ นี่นะคะก็จะเป็น กา เราจะจัดให้เธอใหม่กัน นี่นะคะ เราจะมาจัด โอ้ย นี่น่ารักอ่ะ เป็นรถเข็น อันดับแรกนะคะ เราก็จะมา เดี๋ยวเก็บไงวะ อันดับแรก
เขาก็จะแค่อบวุ้นเส้นเขารีวิวไปนะคะ
นะคะ เราก็จะมาเก็บไว้ <laughs>
เด็ก เด็กบ้านไหนคะ
เอาไก่ เก็บเครื่องเดียวกันนะคะ อึบอ่ะ เก็บไว้อย่างนี้แล้วกัน แล้วมันก็จะไหลออกมาแบบนี้ เทปใสนะคะ วินี้น่ารัก นี่เราเล่นเป็นเด็กไปได้ กา
นี่
โอ้ยพกพายี่ดอกภูมิใจ
อย่า อ่ะภูมิใจเลย
เราจะมาใส่แว่น
มึงแต่ว่าขาอันเนี้ยขาแว่นกูกว้างมากเลยไม่รู้อีก 10 ปีข้างหน้า
<gasps> อุ๊ยแต่ว่าเฮ้ย กูใส่
กูเอียงนะมึง
เฮ้ย แต่ว่ามันชันมากเลยนะ แล้วกูก็ไม่รู้สึกปวดหัวด้วย
เออไปไปกูแต่กูไม่รู้ว่ากูสั้นเท่าไหร่แต่กูสั้นแล้วก็เอียง
มันแบบรู้สึกใส่แล้วโอเคกว่าใส่ของแม่อีก เราจะมาเป็นเด็กเนิร์ด อ่านหนังสือวรรณคดี และวรรณกรรมนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง อ่านไม่ออก
ตอนกูไม่ใส่แว่นมึงชินหน้ากูไหม
ชิน นี่นะฮะ
ถ้ามันซี่
ก็ ไม่เคยเรียน เทอม2นี้ก็ไม่รู้จะได้เรียนอะไร
แต่ว่าที่แบบตัวใหญ่ แต่พอรวยไป
โอ้ย ใส่ไปใส่มาเริ่มเวียนหัวแล้ว
เลยเพื่อน
นี่นะคะหมวก อุ้ยใส่แล้วดูดี ฉันใส่แล้วฉันดูดี อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไฟลองเปิดดูเปิดได้ไหมเปิดได้ It can be always
วิดี แบบเปิดเวลานอนเงี้ย
Set
เอาละค่ะ สิ่งนี้นะคะ อันนี้ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย ป.6 ปะ
ตั้งแต่กูไป ตั้งแต่กูตอนเด็กๆไม่ใช่ป.6 อ่ะ กูมันจะเป็นเซตคิตตี้อ่ะ เออตอนนั้นกูไป
อ๋อ
บ้านตาไปหาดใหญ่ ตาก็เลยซื้อของเล่นให้หรือว่า4 ขวบไม่รู้อ่ะ หรือว่า6 ขวบไม่รู้
ติดใหม่ติดใหม่ กิฟเลมอนก็จะอยู่บนหัวของเรา นี่ก็จะเป็น ชิงช้าสวรรค์นะคะ ก็จะ มีอะไรก็ไม่รู้ เก็บไว้ให้แบบดีๆเลย ภูมิใจแบบมีความเป็นดอกมงดอกไม้ด้วย เก็บไว้ นี่ให้ดู เฮ้ยเฮ้ยที่คาดหัว
เอาไว้ใส่อาบน้ำมัน
เราจะมาเล่นทุกสิ่งทุกอย่าง วีน่ารักกลายเป็นเด็กวัยใสเลยเห็นไหมเนี่ย
เคร
มันดีนะ แบบ
เย้
ใส่ถ่าย
ขอบคุณค่ะมึง
TikTok บอกว่าเห็นอะไรก็หยิบทุกอย่างมา
ตอน6 โมงเหรอแล้วเราจะไปกินส้มตำกันนะเหรอ
ได้ค่ะ ชิลมาก ไม่เป็นไร กินได้เหมือนเดิม
มาเต้นเพลงกับกู
เราจะใส่มงกุฎอันนี้ ใส่ไม่ได้อ่ะ
มาเต้นเพลงนี้กับกู
เป็นนางฟ้าจำลอง เราจะใส่อันนี้เพราะจะเป็นเด็กวัยใส เนี่ยไม่ชอบอันนี้เลยอ่ะ ไม่เอาดีกว่า ใส่เลมอน
กู เอาไปเอาไป
ฉันเกลียดความหน้าม้าที่สุด
นี่ทำไมตรงนี้เยอะจังเลย
โอเค แล้วก็จะมีกระโปรงกระปรอยตรงนี้นิดนึงแบบเก็บเก๋ กิ๊บเก๋อะไรล่ะ เก๋ๆสิ เก๋ๆนะคะ อยากถักเปียให้ตัวเอง
นี่ เอาเรื่องหรือ
ถ้าเราตั้งใจทำมันก็จะทำได้เอง แบบถักให้ไออะน้องไอนะไม่ใช่ไอ ผมเรายาวแล้ว เพลงอะไรอะ
เออ
มีท่าเต้นปะ
นี่ฉันลงนี้
เต้นไม่เป็น สางผม
ได้ง่ายอยู่
ใช่ไหมวะ
เออ
รู้สึกแบบ
มันเต้นแรงมาก
อยากมีดั้งเหมือนคนอื่นเขาอะเวลาใส่แว่นมันจะดูปังๆอะ อ๋อ ที่หนีบขนตา
กูมันเป็นของแม่ กูมาใช้แต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่ กูว่า เขาไม่ได้อ๋อจบแล้ว กูจะใส่แว่นเต้นกันนะคะ
งอนขึ้นปะวะ เฮ้ยงอนว่ะเอาเรื่อง มันไม่เห็นนะทุกคน เห็นไหม เห็นไหมมันงอนขึ้น
นะ
มันงอนขึ้น
ยีดดูกูจะทำให้ดู
ฮะ
มึงเป็นอันนั้นใช่ไหม
เป็นไรอะ
เป็นตาแดงงั้นกูจะติดกับมึงแล้ว
ไม่แดงนะเนี่ย แต่ว่าตรงเนี้ยมันบวมเขาเรียกว่าอะไรตรงเปลือกตาตรงเนี้ยมันเป็นแผลอะเออไม่รู้เหมือนกันคือแบบเมื่อวานนี้พยายามทำอะไรนะมันไม่เห็นอะ กูไม่ได้เป็นตาแดงนะ
กูตกใจหมด
ฉันรอหล่อนนานแล้วนะ อุ้ยสวยจังแบบมีความเป็น
ถ่ายไว้หน่อยสวยดีนะ
เฮ้ยเป็นความแบบไวรัลนิดนึงยืมรองเท้าแตะหน่อยนะ
ได้ แต่รองเท้าแตะแม่ดีเลย
แป๊บแป๊บป๊อปป๊อป <laughs> เราจะแหลนไปร้านตำบักหุ่งกันนะคะทุกคน อุ้ยร้อน ร้อนมากเลยจ้า ร้อนมากเลย เราจะไปร้านตำบักหุ่งกันนะคะทุกคน เราก็จะรอหมู่ของเรานะคะทุกคน นะคะทุกคน เหลี่ยม ไม่ใช่แบบหมายถึงแบบหน้าเหลี่ยม